สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ภูมินทร์ฟาร์มนะครับ อำเภอท่าแซะนะครับ จังหวัดชุมพร วันนี้เราก็มาดู แพะเพศผู้อีกหนึ่งตัวนะครับของภูมินทร์ฟาร์มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แพะ พันธุ์คาลาแองโกนะครับ เป็นแพะลูกผสม คาลาแองโก เรามาชมกันครับ ตัวนี้ก็ทางฟาร์มแจ้งมานะครับว่า เปิดแบ่งนะครับตัวนี้ เปิดแบ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เป็น แพะ คาลาแองโกนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจ อยากจะนำไปพัฒนาสายพันธุ์ในฟาร์มของท่านนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ภูมินทร์ฟาร์ม ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ สามารถโทรมาคุยมาสอบถาม โดยตรงที่ฟาร์มได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ อยากจะ มาชมนะครับ พ่อพันธุ์คาลาแองโกตัวนี้นะครับ ก็สามารถ มาชมที่ภูมินทร์ฟาร์มได้นะครับ อยากจะมาชมก็มาชมได้นะครับ หรือ โทรมาสอบถามเส้นทาง ท่านใดมาไม่ถูกก็โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ด้วยนะครับ